ครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและก็ชื่นชอบในการ เล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในกระดานนี้ เอ ไอ นั่งขาวครับผู้เล่นโอเคนั้นนั่งแดง เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมกันเลยนะครับ จังหวะนี้ครับ เอ ไอ เปิดกระดานด้วยเบี้ย หน้าขุนครับ ผู้เล่นโอเคเลือกเดินโคน ปูสองเบี้ยกลางกระดานยึด center นะครับสำหรับ เอ ไอ หรือว่าจะ มีรูปแบบการสร้างทางหมากแบบไหนให้เราได้ ศึกษากันครับในกระดานนี้ ปูสามครับแม่ ทำท่าจะมา เบี้ยสูงอีกแล้วครับ เอ ไอ นั่นนะครับผม ดูว่าผู้เล่น โอเคนั้นจะรับมือเบี้ยสูง เอ ไอ ด้วยวิธีไหนให้เราได้ดูกัน โอ้โหตามตำราเลยครับเนี่ย นะครับ จังหวะนี้ขึ้นโค้ง โอ้โหแล้วครับโพงกันล่อครับ จังหวะนี้ ใช้โคนมาป้องกัน โดดม้ามาครับสำหรับ เอ ไอ ม้าเทียมทั้งคู่ครับในกระดานนี้ จังหวะนี้ทิ่มไล่ครับ คุณโอเคต้องถอยโคนกลับก่อนจังหวะนี้ ปูสามปีกขวาเข้ามาครับแม่ ทำไงครับสำหรับปึ้งเพโอเคครับ ยังตั้งค่ายไม่เสร็จ เอ ไอ ก็บุกก่อนเลยครับเนี่ยแม่ บุกแบบไม่ให้ตั้งตัวกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเชียร์ผู้เล่น พี โอ เค กัน จังหวะนี้ครับ ขยายโคนไปทางปีกซ้าย โดนทิ่มสกัด ต้องกลับครับสำหรับโคนแม่ เบี้ย เอ ไอ นั้นสกัดไปหมดเลยครับ จังหวะนี้กินฉีกออกไป เปิดหน้าขุนครับ แต่ก็ยัง บุก เอ ไอ ไม่ได้ครับ กดไว้เลยจังหวะนี้ เอ ไอ เสือกโคน โอ้โหเบี้ยขัดกันแบบนี้ดูว่า จะบุกกันยังไงครับเนี่ยจะถอดหมากกันยังไงครับ เอ ไอ จังหวะนี้ทิ่มไล่โคน โคนต้องตั้งลำใหม่ ดู เอ ไอ จะถอดยังไงครับเนี่ย เบี้ย ติดขัดกันไปหมดอย่างนี้ครับ มานะครับม้า จังหวะนี้ครับ เดินเรือ มาตำแหน่งนี้ครับ เอ ไอ เอ๊ะ มาทำไมครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เดินมาตำแหน่งนี้ครับ แม่สงสัยเมื่อสักครู่นี้ เดินเรือเลยหรือเปล่าครับ เอ ไอ ขอแซวหน่อยแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ครับโยกม้ากลับ ปีกขวาทำท่าจะไม่ค่อยดีครับ รู้สึก เอ ไอ จะเน้น ปีกขวาจังเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า เอ ไอ จะถอดยังไงครับ เอาแล้วครับนี่ครับ ตัวเปิดมาแล้วครับผม ใช้เม็ดเป็นตัวเปิด อ่า ขออภัยครับ ใช้เม็ดเป็นตัวเปิด เดี๋ยวดูตัวทำเกม โดดม้ามากิน จังหวะนี้ครับ เสริมม้าขึ้นไป ปูสอง เพิ่มปากครับ โอ้โห ซ้อนเรือเลยจังหวะนี้ แม่ เอาไหม เอ ไอ เอ ไอ ไม่เอาครับผม แม่หงายเบี้ยครับผม อื้อหือ ชั้นเชิงครับ ชั้นเชิง เอ ไอ ครับแม่ โดดม้ามากินอีก เออเหอ ดอกนี้เข้าไปครับ ไปไหนครับเนี่ยเรือ แล้วโคนตัวนี้โดนสองปากด้วยครับ อื้อหือ ต้องถอยกลับ ย่อลงมาครับเรือ โอ้โห ดูการถอดมา มายังไงครับเนี่ยเลยมาตัวนี้ เอ ไอ นี่ แสบจริงๆครับ จะไล่ยังไงครับสำหรับเพื่อน เค โอ เค โอ้โห เดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับแม่เป็นไงครับเนี่ย ถ้าเป็นที่มีความชำนาญคงจะเห็นนะครับเนี่ย อือหือ เอ ไอ ครับ ค่อมเลยครับผม จังหวะนี้ครับใช้เรือกิน ทำลายม้า เอ ไอ ครับ จังหวะนี้ลุกนะครับ ขุนกิน จังหวะนี้ใช้เรือกิน โดดม้ามาตำแหน่งนี้ครับสำหรับพื้น PlaOK ทิ่มไล่ม้าครับ ม้าหลบมานี่ ลุก เสริมโคนมาอย่างนี้ แม่อัดเป็นปลากระป๋องเลยเนี่ย เราจะช่วยผู้เล่น PlaOK ครับเพื่อนๆจับเบี้ย การถอดหมากนี่แม่กี่ชั้นครับเนี่ย โยนเม็ดให้เลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วเรืออยู่อย่างนี้ครับ จังหวะนี้ครับ โยนม้าเข้ามา ลอยฟ้าเข้ามาอย่างนี้ครับ ลุกไปหนึ่งที แม่หลบมานี่ครับ ตะปบด้วยเรืออีกทีนึงครับ ลุกไปทีนึง หลบมานี่ครับ อืมมาครับแม่แต้มนี้ ทำคาดไป โอ้โห ดีนะ มีม้าตัวนี้ช่วยครับ แต่ขุนจะไปไหนครับเนี่ย เออเหอ ยังมีตาหนีครับแม่ ตาเดียวในโลกซะด้วย จังหวะนี้มาจับหลังม้าครับแม่ ไปไหนครับสำหรับม้าตัวนี้ ก็จบกันที่จุดนี้นะครับผม อ่า ก็ผู้เล่น PlaOK นั้นก็ขอยอมแพ้ณจุดนี้นะครับผม ก็เป็นกระดานที่สนุกมากเลยนะครับผมสำหรับการบุกเข้ามาทาง ปีกขวาของ เอ ไอ นะครับผมแม่ถอดหมากได้มีชั้นเชิงมากเลยนะครับ ก็เอาไว้เป็นกรณีเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินกันนะครับเพื่อนๆครับผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlaOK ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ทุกท่านเลยนะครับผมที่เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์องค์ความรู้ในด้านหมากรุกไทยเอาไว้ให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาคมหมากรุกไทยในวันนี้และก็อนาคตอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับรุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ